สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ คนรักเกษตร นี่แม่ ทุกสี่จะพาเพื่อนๆมาเปิดดูอันนี้ทาบไว้ ทาบต้นทุเรียนเนี่ยค่ะ เปลี่ยนสายพันธุ์ นี่ก็จะเอาเข่งออกเนาะ ก็จะเปิดออกว่าจะเป็นยังไง นะคะ ทุกคนค่ะ ให้ทุกคนดูนะคะ เดี๋ยวนะ นี่เนี่ย นี่ ทุกคนนี่เราเอาทุเรียนยอดนี้เป็นยอด ทุเรียนพันธุ์ดี ที่มาทาบไว้เมื่อก่อนที่จะไปอุบลราชธานีคือทุเรียนต้นนี้ อันนี้มันนอนอยู่นี่ค่ะ นอนอยู่นี่ เดี๋ยวน่าจะพาทุกคนดูก่อนนะคะ นี่เราก็ตัดตรงนี้ไป แต่อย่าให้มันขาดนะคะ ทุกคน นี่ตัดตรงนี้ให้ ทำให้เป็นแผลสักนิดนึง สักอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาตัดให้มันขาด เราอย่าเพิ่งตัดให้มันขาดทีเดียวนะทุกคน เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดให้มันขาดทีเดียวนะทุกคนนะ มันอาจจะช้ำเนาะทุกคน เพราะว่าเราค่อยๆทำมันนะคะทุกคน ค่อยๆ เพราะมันเป็นแผลอยู่เนี่ย คล้ายๆแผลคนที่ผ่าตัดสมานแผลแบบนี้ค่ะทุกคน เราต้องใจเย็นๆกับมัน แล้วเมื่อกี้เราเอามีดปาดตรงนี้แหละทุกคน นี่ มีดโกนเล็กๆของเราเมื่อกี้อะ ปาดนิดเดียวพอ เพื่อให้มันปรับสภาพได้ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆติด พอมันติดแล้ว ตัวนี้ก็จะเป็นทุเรียนดีเนาะ ทุเรียนพันธุ์ดี ยอดของมันเนี่ย เรียกยอดข้าวสารนะทุกคนนะ ทุเรียนพันธุ์ดี อันนี้ก็เรียกยอดข้าวสาร ตัวนี้มัน แกะมันออกเลย มันบัง ตัวนี้ก็เรียกยอดข้าวสารนะทุกคนนะ ยอดตัวนี้เป็นทุเรียนพันธุ์ดีเนี่ย นี่ยอดข้าวสารโตแล้ว อ่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ขอบคุณและสวัสดีจ้ะ